สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่กันตรีจะพามาชิมมะปรางพันธุ์ไข่นะคะ มะปรางพันธุ์ไข่หรือพันธุ์มะยงชิดนะคะ เพื่อนๆลองมาดูนะคะนะช่วงนี้มะปรางออกนะคะ เพื่อนๆมะปรางของสุโขทัยเนี่ยหวานฉ่ำนะคะ มีตั้งแต่ลูกใหญ่ลูกกลางลูกเล็กนะคะ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าพันธุ์มะยงชิดนะคะ พันธุ์ไข่นะคะ ใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูว่าใหญ่ขนาดไหน ประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อนๆนะลูกนี้นะนะอันนี้มือของพี่กันตรีก็มาให้ดู พันธุ์มะยงชิดนะคะ รสของมะยงชิดก็คือเปรี้ยวอมหวานนะคะ จะไม่หวานเลยแต่ก็จะอมเปรี้ยวอมหวานนะคะ ก็ลูกใหญ่นะคะ ลูกใหญ่นะ อันนี้ก็ถือว่าใหญ่สุดละนะเพื่อนๆนะ ผิวพรรณดีนะคะ ใหญ่สุดละนะคะก็สำหรับราคานะคะ ราคาถ้าเบอร์ใหญ่ๆอย่างนี้ก็สองร้อยนะคะสองร้อยรวมส่งนะคะ กิโลละกิโลละสองร้อยนะคะ แต่ว่าขอบอกตรงว่าใหญ่มากๆเลย เนื้อหนานะคะเพื่อนๆเนาะถ้าลูกรองจากนี้ก็ร้อยห้าสิบนะคะร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบรวมส่งนะคะ อันนี้ก็สองร้อยสองร้อยรวมส่งนะคะเพื่อนๆ ส่งได้ทั่วไทยเลยนะคะสำหรับมะปรางเนาะก็ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆลองมาดูความใหญ่ของเขา อันนี้เป็นมะปรางรุ่นแรกนะคะ ความใหญ่ของเขาก็ก็ใหญ่นะเพื่อนๆ เนื้อเยอะนะคะเนี่ยในมือของพี่กันตรีนะคะ เราเอามาใส่มือดู ก็เนื้อเยอะนะคะ เนื้อเยอะ เนื้อหนา เมล็ดนิดเดียวนะคะ อันนี้เป็นมะปรางพันธุ์มะยงชิด นี่อีกลูกนึงนะคะ เพื่อนๆลองมาดูนะ สวยมากเลยนะคะ กิโลหนึ่งก็ได้เยอะนะคะ เพราะว่าเนื้อเขาเยอะนะ ช่วงนี้มะปรางออกนะคะเนาะ มะปรางก็เริ่มออก มะปรางปีนี้ผลผลิตไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าร่วงเยอะ ช่วงฝนตกก็ร่วงเยอะเลยนะคะ เนาะ เหลือไม่เท่าไหร่นะคะ มะปรางมะยงชิด นี่อีกลูกนึงนะคะ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆเนาะ มะปรางนี่ก็เป็นผลไม้ที่ ออกปีละครั้งนะคะ ช่วงนี้แหละช่วงเดือน ปลายปลายเดือนกุมภานะคะ หรือต้นมีนาเนี่ยมะปรางจะออก มะปรางนะถ้าเวลาเขาสุกนี่เขาต้องรีบเก็บนะคะ ถ้าเจอฝน เจอฝน เจออะไรก็ร่วงหมดแตกหมดนะคะ มะปรางก็เป็นผลไม้ที่มีวิตามินสูงนะคะ วิตามินซีสูง นะคะ มีทั้งเปรี้ยว มีทั้งหวาน แล้วก็มีทั้งลำยง มะยมนะคะ ไม่ใช่ลำยงโทษที มะยมชิดก็คือเปรี้ยวหวานนะคะ มะยงชิดก็คือเปรี้ยวหวาน นะ มะปรางส่วนใหญ่เขาไม่เขาไม่ เขาจะไม่ใช้ยาฆ่าแมลงอะไรเนี่ยนะคะ เพื่อนๆเนาะ อันนี้เป็นมะปรางปลอดสารพิษเลยนะคะ ลูกใหญ่มากๆเลยอันนี้ซื้อมาหนึ่งกิโลนะคะเพื่อนๆ ปีนึงออกครั้งเดียวนะคะ ปีออกครั้งเดียวราคาเท่าไหร่ก็ไม่ว่ากันเนาะ มะปรางมะยงชิดนะคะ แต่ลูกใหญ่มากๆเลยขอบอก ใหญ่จริงๆเลยใหญ่ ใหญ่กว่าไข่ไก่ นี่ขอบอกว่าใหญ่กว่าไข่ไก่จริงๆนะคะ ลูกเขาใหญ่จริงๆใหญ่กว่าไข่ไก่ นะ ขอบอกว่าใหญ่จริงๆเลยนะคะมะปรางมะยงชิดเนี่ย ใหญ่มากๆเลย ใหญ่กว่าไข่ห่านอีก ใหญ่กว่าไข่ห่านอีกนะเพื่อนๆ ตอนที่เราเก็บมาจากต้นนะต้องทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ เพื่อให้หวานฉ่ำยิ่งขึ้น ถ้าเก็บจากต้นปุ๊บมากินเลยก็เดี๋ยวก็จะเปรี้ยวนะคะ ใหญ่จริงๆ ใหญ่กว่าไข่ไก่อีก ใหญ่กว่าไข่ไก่จริงๆเลย ลองมาดูนะคะ ใหญ่จริงๆ ไม่อยากจะกินเลยอยากจะเก็บไว้อย่างเงี้ยตลอด กิโลละสองร้อยไม่แพงนะคะเพื่อนๆ ถูกกว่านี้ก็มีนะคะ แต่ลูกเขาเล็กกว่านะคะ แล้วก็รสชาติไม่ค่อยอะไร อันนี้จะเนื้อแน่นแล้วก็กรอบนะคะ เนื้อแน่นกรอบ ไม่อยากจะกินเลย อยากจะเก็บไว้โชว์นี่แหละ อยากเก็บไว้โชว์ เก็บไว้โชว์นะคะ